แต่แกล้งยัดบอมเลย
ถ้ากูเลยกูไม่รู้ว่าบอยกูไม่ใช่ช่าง
มันเจ็บปวดแล้ว
ถ้ากูถ้ากูเป็นช่างกูปักตามมึงเออ
มันมีมันมีได้ยัง
กู กูกูไม่ต้องห่อมึงกูเซ็ตหลายวันเลยกูได้ออกแต่มาเนี่ยเดี๋ยว
จริงอ่ะ
นี่กูท้ามึงอยู่เดี๋ยว
มันมีได้ยัง
เหมือนก็
ไม่รู้
ช่างกำลังปั๊มอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปนะ
อืม
ที่ปล่อยย่างไปเลย มันไหม มันเผื่อมึงเอาไว้ปั๊มนี่
อืม
เผื่อมึงเอาไว้เนี่ย
ก็ไม่ค่อยทำ
ก็เวียนได้อย่างรู้ไม่ไม่ลงมาเดี๋ยวจบ
ทีเดียวจบ
คนนี้ก็ไม่เอาอ่ะ แกก็ไม่เอา
มันกันว่ายังใช้ได้มึงบอกไปเลยมึงบอกเองอย่างไร
มาไปที่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ปั๊มนี่ ดูเราไม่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 ประมาณนั้น มากันทั้งมาได้ไหม
ใช่แกซ่อมเร็วมันต้องมานานอยู่แล้วปั๊ม
รถไปรถไปได้รถเลย ฮะ
หมดเลยมั้ง ไอ้ ปั๊มเหมือนแกซ่อมมันเป็นเรื่องธรรมดามึงยังเต็มรอยเป็นไปไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลย
ถ้าแกซ่อมแล้วนะ รอบล่างมือคิดแล้วมึงมึงใช้ได้สักปีไหม
นี่ถุง ถ้าปีทุกยศไหม
เออ
ถ้าปีส้มคุณส้มยศทุกยศไหม
เออ
ฮะ
ถ้าถึงปีอันถือว่ารถยอด
คุณส้มมีมือไหม
เออ กลัวไม่ถึงหรอกเดี๋ยวกูไม่เล่นมานะ
ไม่น่าถึงนะ แต่ถึงทุกยศนะ
อืม อีกคนโคมี่เคยซ้อมก็หกหนึ่งศูนย์นะ
มันก็อยู่เลย
ไม่อยู่ส่วนมาก โคมี่สายเมืองอะไรก็ แต่ชอบไม่คุยมอน มันก็อยู่ ใช้ได้สักพักสักสองสามเดือน
อะไรปั๊มเหรอ
ปั๊ม
ปั๊มเนี่ยนะ
ลูกเล็กกว่านี้แต่ว่าปั๊มหกหนึ่งศูนย์
แล้วอันเนี้ย จะใช้ได้นานเท่าไหร่
อันนี้มันลูกใหญ่ ไอ้นี่ก็ ไม่รู้ว่าถ้าได้สักปีก็วัดนะ
จริงเหรอ
ปล่อยแล้ว อ่าแม่ตรงเรา ไปคุยเลย
จุนมาบ่อยแล้ว
โอ้เอา โอ้ยอดยอดยอด
<laughs> ยอดมาละ
จาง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 หายากอยู่ก่อน เออแล้วไอ้เซ่
ยังไม่แน่ชัดที่
นอกไอ้วันนั้นผมไปนอนด้วย
เซ่ อ่ะ
เล่นมีกลุ่มดีนั้น เปลี่ยนรัดไปนะ
รถรถอะไรก็ไม่ได้
นี่นะคะช่าง ซ่อมปั๊มขาวอยู่ ประกอบแล้วค่ะประกอบแล้วกำลัง จะ เรียบร้อยเอามาใส่เจ้ายักษ์เนี่ยนะคะ เจ้ายักษ์ป่วยไปอ๋อป่วยไปวันสองวันเมื่อวานหยุดเพราะถอดล้อมาช่าง กำลัง จัดการวันนี้น่าจะเสร็จนะคะสำหรับปั๊มขาวแล้วก็พรุ่งนี้ก็คงจะได้ออกงานแล้วค่ะเนี่ยต้องถอดล้อออกประกอบใหม่หมดเพราะว่า ไม่ถอดอ๋อนี่ไงปั๊มขาวอยู่ตรงนี้ ใต้ท้องเลยค่ะ พาหมอมาตามมามาทำให้เจ้ายักษ์ ต้องใช้หมอส่วนตัวด้วยนะหมออื่นทำไม่ได้ เดี๋ยวต้องรอ ช่างประกอบปั๊มเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวช่าง มาใส่แล้วเดี๋ยวถ่ายอีกรอบนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกปั๊มอยู่ตรงนี้นี่ไง อยากค่ะ
เราทำหน้าที่ฉันเราก็
โอเคค่ะ
ไอ้ตอนนี้ไอ้โอมไอ้เจ๊โอมไม่